สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำ ASMR ใช้ไม้ cotton bud แคะหูนะครับ ไม้อันใหญ่ เห็นหลายคนขอมานะครับ ก็เดี๋ยวตอนทำผมจะไม่ทำเสียงปากนะครับ เห็นหลายคนคอมเมนต์มา เราจะทำแค่แคะหูอย่างเดียวนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขออนุญาตมาบอกเล่าเรื่องต่างๆของในเพจก่อนนะครับถ้าใครอยากข้ามไปตอนแคะหูก็สามารถข้ามไปก่อนได้เลยนะครับ ขออนุญาตมาพูดคุยกับทุกๆคนหน่อยนะครับ ก็มีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ก็อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ช่องของผมนะครับสามารถเปิดสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ ก็มันจะมี 2 อย่างนะครับแค่ผมตั้งราคาไว้ถูกที่สุดนะครับ มันจะ 20 บาทกับ 35 บาท ก็ไม่ได้ต้องการเงินมากมายนะครับ อาจจะเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆก็แค่ 20 บาทนะครับ เราก็ได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักที่ผมลงไปวาดมานะครับ เป็นรูปหน้าผม เอามาพูดคุยกันแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสนับสนุนก็แค่ 20 บาทพอนะครับ ถือว่าเอาสติกเกอร์มาใช้กัน เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเพิ่มสติกเกอร์ไปนะครับ แต่มันจะมีพวกสิทธิพิเศษต่างๆ เรื่องอะไรโปรดเฉพาะสมาชิก หรือดูวิดีโอก่อน เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมคงไม่ได้ทำถึงขนาดนั้น หมายถึงว่าไม่ได้แยกขนาดนั้นนะครับ ว่าใครจะเป็นสมาชิกพิเศษอะไร ก็ถ้าสนใจก็อยากให้แค่ว่าสมัครสมาชิก แล้วก็เอาสติกเกอร์มาใช้กันนะครับ ไอ้พวกอีโมจินะครับ ผมก็จะค่อยๆเพิ่มอีโมจิไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ 4 ตัวนะครับ ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นแล้วบ้าง ก็โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ถือว่าแค่เอาอีโมจิมาใช้เหมือนอารมณ์เหมือนขายอีโมจิเลยกันครับ ก็พวกสิทธิพิเศษต่างๆ ก็ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้จะแยกขนาดนั้น โอเคนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่อง ผมก็รู้สึกแย่ พูดตรงๆก็รู้สึกแย่นะครับ ที่ต้องมาบอก เพราะว่าอีก 3 เดือนข้างหน้านะครับ ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอัดคลิปไว้บ้างนะครับ ก็อาจจะมีตั้งไว้แค่อาจจะเดือนละคลิปขึ้นมานะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ประมาณ 3 เดือนกลับมาประมาณกลางๆกันยานะครับ ก็พูดตรงๆก็รู้สึกแย่นะครับ ที่ต้องหายไปจากเพจนานขนาดนี้ แต่ก็พูดตรงๆว่าอันนี้น่าจะเป็นงาน เป็นงาน สุดท้ายแล้วหรืองานหลังๆแล้ว หลังจากนี้ผมจะไม่หายไปนานขนาดนี้อีกเดือน อาจจะไม่ถึงเดือนรอบต่อไปนะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมจะหายไปประมาณ3 เดือน ก็ผม ติดต่อน้องไม้ไว้แล้วนะครับ น้องไม้เลิฟนะครับ ที่เคยมาเป็นแขกรับเชิญให้เรา ผมจะส่งไม้ไปให้น้องไม้นะครับ แล้วก็ น้องไม้จะทำ ASMR นะครับ ถ้าใคร ยังอยากฟัง ASMR อยู่ก็สามารถไปติดตามช่องน้องไม้ระหว่างนี้ได้นะครับ 3 เดือน ผมต้องขอไว้จริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากหายไปเลยนะครับ อยากมีเวลาว่างมาทำคลิปเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่า อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกของผมนะครับ ซึ่งงานหลักผมก็ควบคุมเวลาได้บ้างนะครับ แต่ก็มีบ้างที่ต้องไม่อยู่ อย่างเช่น 3 เดือนข้างหน้า ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ผมตั้งคลิปไว้ อาจจะเดือนละคลิปหรือ2คลิปนะครับ ก็ อาจจะเพื่อไม่ให้เพจหายไปไหน แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าผมกลับมามีเวลาว่าง ผมจะทำให้ทุกคนแน่นอน ก็ระหว่างนี้ยังไปรอติดตามช่องน้องไม้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมต้องขออภัยจริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกผมพูดจริงๆก็รู้สึกเศร้านะครับ ก็ไม่ได้อยากให้เพื่อนๆรู้สึกแย่ด้วย แต่ก็ต้องบอกกันตามตรง เวลาทำเพจนะเพจขึ้นมา ใช้เวลามันใช้ความพยายามนะครับ ก็อยากทำบ่อยๆให้พวกคนติดตามได้ ติดตามต่อไปนะครับ ก็สำหรับเรื่องเงิน บางที่ผมบอกนะผมทำเพจขึ้นมา สำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนก็ต้องอยากได้รายได้อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมผมก็มีงานหลักอยู่แล้ว รายได้ที่ได้ก็ถือว่าเป็นค่าขนมอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ที่อยากมาทำเพราะว่าก็อยากมีสังคม ASMR อยากได้มารู้จักทุกคนนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็ถ้าใครชอบเพจของช่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแคะหูกันต่อเลยนะครับ วันนี้จะไม่มีเสียงปากนะครับ เราจะแคะหูกันอย่างเดียวเลย